สวัสดีทุกคนนะครับบรรยากาศสดๆจากสวนทุเรียนของเอิร์ธสดชื่นนะครับวันนี้คือภารกิจ นะครับ ภารกิจ เอ๊ะหรือว่ายังไม่ได้ไหล มายังไม่แน่ใจ นี่คือภารกิจนะครับของวันนี้นะครับหลังจากที่มาทำสวนเสร็จนะครับเราต้องมีภารกิจที่เขาเรียกว่าทุกครั้งเลยที่จะต้องใช้ สิ่งนี้ครับในการทำภารกิจนะครับ <coughs> เราจะเดินไปบรรยากาศสดๆจาก สวนเอิร์ธสดชื่นนะครับใครดูอยู่นะครับหัวใจหนึ่งดวงแล้วบอกทีว่าดูจาก จังหวัดอะไรนะครับ นี่ภารกิจคืออะไรเดี๋ยวเราจะให้ดูภารกิจของเราภารกิจเราคือตรงนี้ครับ ซึ่งอยากให้ทุกคนได้ดู นะครับ ใครเข้ามาทักทายกันหน่อยนะครับ <coughs> ภารกิจคือการจับ มูด็อกอีนะครับกลับบ้าน นี่ ใครรู้จักมูด็อกอีบ้าง มูด็อกอีคือหมา ที่ผมช่วยมาจาก ขอนแก่นนะครับนี่คือกองปุ๋ยหมักแบบไม้กับกองนะครับที่ผมทำเอาไว้ ใครอยากดูเรื่องราววิธีการทำปุ๋ยหมักแบบไม้กับกองสูตรแม่โจ้หนึ่งนะครับเข้าไปดูได้ที่เพจนะครับตอนนี้เราจะจับ เนี่ยกลับบ้านนะครับ ให้ดูว่าบางที ไปสวนนานเอ๊ะทำไมไปสวนนานก็คือจับ ตัวนี้กลับบ้านไม่ได้เราจะรอละ มาครับมาละ มาละ จับหน่อยจับหน่อย นี่เราจะต้องจับเขาให้ได้ ยากนะครับ ไม่ง่ายเราคิดว่าจะใช้เวลาถ้าถือกล้องไปด้วยนี่ ปกติจับเป็นชั่วโมงนะถ้าถือกล้องนี่ <laughs> เกินชั่วโมง เนี่ย ให้ดูต้นทองหลางครับ ทองหลางเนี่ย เอามาปักไว้ ไม่มีใบเลยนะ ไม่ได้รดน้ำไม่ได้อะไรทั้งนั้นนะครับ เอาเป็นกิ่งใหญ่ๆมาเลย ปักไว้เนี่ยครับ นี่ ทองหลางน้ำ นะครับ จากสวนของพี่นพดลนะครับเป็นสวนที่ทุเรียนอินทรีย์นะครับเนี่ย ไม่มีใบไม่มีอะไรทั้งนั้นเลยนะครับพอปักเอาไว้ ผ่านไป ไม่นาน โอ้โห ดูใบเขาสิออกเลยชอบเลยครับได้น้ำ ดีใจเพราะว่า ปลูกแบบไว้ริมน้ำเลยนะครับรากทองหลางหาน้ำได้เองไม่ได้ลดเลยนะครับตรงเนี้ยต้นเนี้ย ไม่ได้รดน้ำเลย ก็เป็นแบบนี้ครับ สวัสดีทุกคนนะครับเดี๋ยวผมจะจับมูด็อกกลับบ้าน คิดว่าน่าจะได้ประมาณแค่นี้ก่อน นะครับขอให้ทุกคนสดชื่นนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ